ส่วนกกตนะคะวันนี้มีเรื่องของการแจกใบแดงใบดำอดีตผู้สมัครสสจังหวัดนครสวรรค์พรรคพลังประชารัฐนะคะหลังจากถูกร้องเรียนพฤติกรรมการแจกเงินและเสื้อเพื่อจูงใจให้มาฟังการปราศัยและลงคะแนนให้ขณะที่ผู้ช่วยหาเสียงก็ถูกเอาผิดด้วยค่ะดูรายละเอียดจากทางเว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกตนะคะมีการเผยแพร่คำวินิจฉัยกกตมีมติให้ยื่นคำร้องต่อศาลฎีกาสั่งให้เพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งหรือสิทธิเลือกตั้งของนายพรวิสิทธิ์แจ่มใสผู้สมัครสสนครสวรรค์เขตห้าพรรคพลังประชารัฐและผู้ช่วยหาเสียงของนายพรวิสิทธิ์นะคะหลังมีผู้แจ้งเหตุว่าเมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทั้งสองมอบเงิน หนึ่งหมื่น บาทตามที่ผู้แจ้งเหตุไปทวงค่าจ้างจากการเข้าฟังการปราศัยของนายพรวิสิทธิ์ซึ่งผู้ช่วยหาเสียงนางสาวณัฐนนท์เนี่ยนะคะก็บอกให้นำเงินนี้ไปมอบให้บุคคลในครอบครัวและขอให้เลือกนายพรวิสิทธิ์และเป็นค่าจ้างเพื่อไม่ให้ไปร้องเรียนต่อกกต.ผู้แจ้งเหตุบอกว่ายังได้รับเสื้อสีขาวที่พิมพ์ชื่อของพรรคพลังประชารัฐจำนวนสองตัวด้วยนะคะ และในวันเดียวกันผู้แจ้งเหตุและสามีรวบรวมบัตรประชาชน สามสิบเอ็ด ใบไปมอบส่งมอบให้กับทางผู้ช่วยหาเสียงที่ศูนย์ประสานงานพรรคมีการทำสำเนาเขียนชื่อที่อยู่และหมายเลขโทรศัพท์เจ้าของบัตรเพื่อเป็นข้อมูลเตรียมแจกเงินคนละ ห้าร้อย บาทมีพยานหลักฐานเป็นข้อความสนทนาผ่านไลน์คำให้การของเจ้าของบัตรประชาชนว่ามีคนมาเก็บบัตรและสัญญาว่าจะให้เงินเพื่อลงคะแนนเสียงเสื้อที่แจกจ่ายให้พยานทั้งที่ไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐด้วย
และเมื่อนางสาวณัฐนนท์มีบทบาทสำคัญในการหาเสียงเลือกตั้งของนายพรวิสิทธิ์จึงน่าเชื่อว่านายพรวิสิทธิ์รู้เห็นเป็นใจกับการให้เงินรวมทั้งเสื้อซึ่งก็เป็นทรัพย์สินนะแก่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งก็เป็นการจูงใจให้ลงคะแนนให้แก่ตนเองซึ่งอันเนี้ยก็คือการทุจริตการเลือกตั้งนะครับลักษณะพฤติการแบบนี้กกต.แจกใบแดงนะครับซึ่งก็จะเกิดขึ้นหลังจากการเลือกตั้งเมื่อกกต.มีหลักฐานการทุจริตก็จะยื่นคำร้องต่อศาลฎีกาให้ศาลเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งหรือสิทธิเลือกตั้งอันนี้ต่างกันสิทธิรับสมัครรับเลือกตั้งหมายถึงว่าจะไม่มีสิทธิ์ในการจะมาลงสสหรือว่าลงอะไรให้คนมาเลือกแต่สิทธิเลือกตั้งเนี่ยแรงกว่าคือแม้แต่เป็นประชาชนไปหย่อนบัตรก็ไม่ได้
ค่ะ จะไป ไม่ได้อ่า
นะ และถ้าหากศาลฎีกาพิพากษาว่าบุคคลเนี้ยกระทำความผิดตามที่ถูกร้องศาลจะสั่งเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งหรืออาจจะเพิกถอนสิทธิ์ในการไปเลือกตั้งของผู้นั้นด้วยเป็นเวลาสิบปีครับ
ค่ะและเมื่อถูกคำสั่งนี้นะคะก็จะทำให้ผู้นั้นได้ใบดำนะคะก็คือไม่มีสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งหรือสมัครรับเลือกเป็นสส สวสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นและไม่มีสิทธิ์ดำรงตำแหน่งทางการเมืองใดๆตลอดปี
ตลอดชีวิตนะ
ตาม ตลอดชีวิตขออภัยตลอดชีวิตตามรัฐธรรมนูญมาตรา
ครับ
สองร้อย สามสิบห้า โดยจะได้สิทธิ์เลือกตั้งคืนก็คือหลังพ้นโทษ สิบ ปีเท่านั้นนะคะ
อืม
ทีนี้ไปดูความคิดเห็นจากทางพรรคกันบ้างนะคะ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าในฐานะเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐก็บอกว่าก็เพิ่งทราบเรื่องนี้จากสื่อมวลชน แต่เมื่อเป็นความผิดส่วนบุคคลก็ต้องไปแก้ต่างด้วยตัวเอง เพราะว่าพรรคเนี่ยไม่มีนโยบายสนับสนุนผู้สมัครให้ไปกระทำผิดไม่ให้ไปละเมิดหรืออะไรที่มันทำผิดกฎหมายอยู่แล้วพรรคไม่มีนโยบายนั้นอยู่แล้วนะคะ
อืม ครับ ครับ
ส่วนที่พรรคพลังประชารัฐจะตั้งคณะกรรมการตรวจสอบควบคู่ไปกับกกต.หรือไม่ เนื่องจากอดีตผู้สมัครเนี่ยยังเป็นสมาชิกของพรรค ประเด็นนี้ร้อยเอกธรรมนัสบอกว่าเดี๋ยวจะไปหารือกับคณะกรรมการบริหารพรรคอีกครั้งค่ะ